ศิวนันค์มีดหมอขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อเดิมมา รีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้ค่ะ เก่าบ้านๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ฝักก็ฝักเก่าเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ขนาดมีด5 นิ้วครึ่งรวมด้ามฝักค่ะ เฉพาะใบ3 นิ้วนะคะ ค่ะ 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 ไม้ก็เป็นไม้พยุงนะคะ เป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะ คนไหนที่ยังไม่มีติดบ้านก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ค่ะ มารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ด้ามและกันแน่นค่ะ ค่ะ ลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ค่ะ เหล็กเก่าเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ 063 139 4897 นะคะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ท่านไหนที่คอยติดตามโดยมาตลอดก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ